ผมคิดว่าทั้งคนละครึ่งแล้วก็เงินดิจิตอลวอลเล็ตเป็นประชานิยมทั้งคู่ แต่นะครับถ้าเราเทียบความต่างนะผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ในช่วงเศรษฐกิจที่เกิดคนละครึ่งเศรษฐกิจไทยกำลังเจอกับโควิด นะเศรษฐกิจเราโดยเฉลี่ยโต 3.6% ในปีที่เกิดโควิดเราตกมาเป็นติดลบ 6.1% เศรษฐกิจหายไปเกือบ 10% ถ้าเทียบ 10% แปลว่าเม็ดเงินหายไป 1.7 1.8 ล้านล้านบาท เงินในระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนหายไป โครงการคนละครึ่งเข้ามาเติมตรงนี้ประมาณหลัก 30,000 ล้านจริงๆมันอยู่ในแพ็กเกจนะเพราะลุงตู่ที่ ออกไปกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนั้นเนี่ย1ล้านล้าน ก็จะเห็นว่ากระตุ้น1ล้านล้านปัญหา 1.8 ล้านล้านนะกระตุ้นน้อยกว่าปัญหาอย่างเงี้ยก็ถือว่าพยายามที่จะค้างงานเอาไว้เหมือนเรามีปัญหาอยู่แล้วเราก็พยายามไปค้างงานเอาไว้แต่ว่ามันเล็กกว่าขนาดของปัญหา กลับมาเทียบที่รัฐบาลเศรษฐานะครับ แล้วก็รวมทั้งรัฐบาลคุณแพทองธารนะเหมือนกันก่อนโควิดเราโต 3.6 ปีนี้เราโต 2.5 แปลว่ามันต่ำไป 1.1% 1.1% เทียบเท่าไหร่ 200,000 ล้านบาท ตอนนี้เรากำลังจะเอาเงินกระตุ้น 500,000 ล้านเพื่อจะแก้ไขปัญหา 200,000 ล้านนี่สำหรับผมเรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบเพราะว่า เราเอาเงินขนาดใหญ่ไปแก้ปัญหาเล็กเหมือนเราขี่ช้างจับตั๊กแตนสำหรับประชาชนแต่ละคนก็มีวิธีการเลือกที่แตกต่างกันนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผม จับได้ก็คือประชาชนอยากได้อะไรที่ง่าย อยากได้อะไรที่เป็นเงินสดนะครับอยากได้อะไรที่ ต้องไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับไม่โดนข้อจำกัดมากนะผมคิดว่าถ้า มันสามารถแก้ไขตรงนี้ได้เนี่ยก็จะตอบโจทย์ฝั่งประชาชนต้องแจกอย่างเหมาะสมแจกไปที่คนที่สมควรจะได้ นะครับไม่อย่างนั้นถ้าเราบอกว่าประชาชนชอบทุกคนได้เงิน 10,000 ก็ชอบทั้งนั้นแหละแต่ ทางวิชาการบอกไม่ได้คุณต้องจำเป็นจริงๆเพราะภาครัฐไม่สามารถเสกขึ้นมาได้